มาก็เปิดซองสตาร์เบิร์ดกันนะครับผม ภาษาไทยนะครับ ตามล่าลิซาดอนวีสตาร์ HR กัน มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไร หลักดิกเกอร์ เอเนบูกิกิเกียกิเกียครับแล้วก็เป็น V Star ครับธรรมดาเป็นนี่ลิซาดอน V Star นะครับ โอเค ใส่ซองก่อนใส่ซองก่อน โอเคเรียบร้อย ไปครับซองต่อไป ดูว่าจะเป็นลิซาดอน V Star HR หรือเปล่า เป็น อ๋อ SR ครับเป็น ไรชู SR ธรรมดา